เราเคยไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
จ้ะ
ที่ออสเตรเลีย แล้วก็เราก็ไปอยู่กับ Host ที่บ้านน่ะ
อ๋ออืม จ้ะ
ก็ทำเกษตรเหมือนกัน
เออ จ้ะ
เราก็ค่อนข้างจะซึมซับอะไรอย่างงี้มา
อืม
รู้สึกว่าบ้านเราอะมันทำได้
ได้เนาะ
มันพัฒนาให้ไปถึงจุดนั้นได้
อืมๆ
แต่คราวเนี้ยมันก็ยังไม่ได้มีความรู้
อืม
ก็เลยอยากจะไปหาความรู้เพิ่มเติม
อืม จ้ะ
ก็เลยไปเรียนที่อังกฤษ แต่พอไปเรียนครั้งเนี้ย มันก็เหมือนแบบคำตอบหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างมันชัดเจนมากขึ้น
อา
ซึ่งสำหรับเราแล้วอะเป้าหมายนั้นมันอยู่ที่บ้าน
อืม
คนพะเยาอะจะชอบรู้สึกว่าบ้านตัวเองอะไม่มีอะไร
อืม
ซึ่งเราอะเชื่อมั่นมาก
อืม
ๆ อยู่แล้วว่ามันมีแน่นอนเออ
อืม ๆ อืมอย่างนักเรียนนอกกลับมาที่บ้านจะมาพัฒนาชุมชนมันเป็นยังไงบ้าง?
อืม อืม เราก็จะได้ยินคำถามจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเนาะว่าแบบ
อืมๆ
"อุตส่าห์ไปเรียนเมืองนอกมา ทำไมกลับมาเปิดร้านกาแฟ?"
เออ อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะเปิดร้านกาแฟอะมันก็ไม่ได้ถูกให้คุณค่าเหมือนสมัยนี้ขนาดนั้น
อืม อืมเธอคิดว่าอุปสรรคไหนที่มันทำให้สิ่งที่เราวางไว้มันไปไม่ได้มากพออืม
อา อะฮะอุปสรรคหลัก
อืม
ๆ คือตัวเอง มันก็เลยจะเกิดความรู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีหรือเปล่า
อา
เราก็ทำ ๆ ไปมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีประโยชน์อะไรขนาดนั้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีอะเราก็ไม่จำเป็นต้องเก่งกว่านี้ก็ได้
อืม
ค่อย ๆเก่งไปก็ได้
อืม
สุดท้ายแล้วเราก็อาจจะไม่ได้เก่งที่สุด หรือว่าเก่งกว่าใคร
อืม
แต่ว่า
อืม
ถ้าเราแบบฝึกฝนพัฒนาไปมันก็จะเก่งกว่าเดิมแน่นอน
อืมใช่ ๆ
อืม